ในยุคกลางนั้นขวานเป็นมากกว่าแค่เครื่องมือ พวกมันเป็นอาวุธที่น่ากลัวที่สร้างบาดแผลได้ ทุกวันนี้ช่างฝีมือก็ยังทำขวานรบแบบนี้เพื่อใช้ในอุตสาหกรรมบันเทิง ขวานรบยุคกลางเป็นอาวุธที่โหดร้าย ด้วยการฟันเพียงครั้งเดียวมันสามารถฉีกชุดเกราะของอัศวิน แล้วทำให้เกิดแผลฉกรรจ์ได้เพื่อสร้างของจำลองที่สมจริงสำหรับภาพยนตร์และรายการโทรทัศน์ช่างเหล็กต้องอาศัยหนังสืออ้างอิง เขาร่างแบบของหัวขวานลงบนกระดาษใส่รายละเอียดลงไปตามสัดส่วนที่ต้องการ เขาขัดทำความสะอาดเหล็กกล้า ซึ่งเขาจะเอาไปผสมกับโลหะอื่นๆ ทั้งหมดจะต้องใช้แผ่นโลหะถึง75แผ่นที่มีองค์ประกอบที่ต่างกัน เพื่อรวมโลหะทั้งหมดเข้าด้วยกันเขาตัดมีดเก่าที่ทำจากเหล็กกล้าผสมเป็นแผ่นขนาดเท่าๆกัน เขาเอาทั้ง37แผ่นใส่แท่นยึด เขาหมุนแท่นยึดให้แน่นแล้วเชื่อมพวกมันให้ติดกัน เขาขัดโลหะก้อนนั้น ใส่น้ำมันลงไปเพื่อป้องกันสนิม แล้วเอาไปเผาไฟ ชั้นของโลหะจะหลอมละลายเข้าด้วยกัน เขาโรยส่วนผสมของบอแร็กซ์และแร่อื่นเรียกว่าฟลักซ์ลงบนพื้นผิวฟลักซ์จะช่วยไม่ให้เกิดสนิมเมื่อมีการตีด้วยค้อนแรงดันลม ค้อนจะทุบชั้นต่างๆเข้าด้วยกันเพื่อให้กลายเป็นก้อนแข็ง มันพร้อมแล้วที่จะทำให้เป็นหัวขวาน เขาตีซ้ำๆลงไปเพื่อทำก้อนโลหะให้โป่งตรงกลางเขาใส่ฟลักซ์ลงไปบนพื้นผิวของโลหะอีก เผามันอีกและงอมันเป็นรูปตัวซี หลังเผาซ้ำสองเขาวางแผ่นเหล็กกล้าลงไปตรงกลางของใบมีด เขาทุบจนกระทั่งมันแบนราบ ทิ้งส่วนที่เป็นทรงกลมเอาไว้เพื่อเสียบด้ามขวาน โลหะ75แผ่นตอนนี้รวมเป็นหนึ่งเดียว ต่อจากนั้นค้อนแรงลมจะแต่งให้เกิดเป็นดุมขึ้นมา เขาเสียบเหล็กแหลมที่เรียกว่าลิ่มตอกเข้าไปตรงกลางของดุมนั้น ทำให้กลายเป็นช่องสำหรับใส่ด้ามไม้เข้าไป ใช้ค้อนพลังลมอีกครั้งเขาตีให้มันแบนทั่วกันและบางสุดที่ปลายขวาน เขาตีมันอีกเพื่อสร้างคม และเอาส่วนเกินออกโดยใช้ตัวตัดพลาสมา เขาตัดมันออกและได้ผลลัพธ์ที่น่าพอใจ หัวขวานเป็นรูปเป็นร่างแล้วแต่ยังต้องปรับแต่งอีก เขาตีช่วงมือจับเพื่อให้มันขยายกว้างขึ้น แล้วจุ่มหัวขวานลงในน้ำเพื่อให้มันเย็นลง แล้วเขาเจียมันอีกเพื่อให้ใบมีดบางลง โดยใช้เครื่องขัด แล้วล้างเศษโลหะออก เขาเจียมันอีกครั้งเพื่อลบรอยค้อนหรือส่วนที่มีสนิม โลหะต่างชนิดจะทำปฏิกิริยาต่างกันเมื่อจุ่มในน้ำกรด สร้างลวดลายต่างๆขึ้นบนพื้นผิวของหัวขวาน การจุ่มครั้งแรกมีสิ่งเจือปน เขาจึงขัดมันออกแล้วใส่ลงไปในน้ำกรดสะอาดอีกครั้ง หลังจากเผาอีกครั้งและเย็นลงแล้ว เขาก็ขัดปลายขวานและลับคมของมันต่อจากนั้นเขาเซาะร่องทรงเกลียวบนไม้โอ๊กเพื่อทำเป็นด้ามขวาน ทีมงานเคลือบไม้ทั้งชิ้นเพื่อเน้นลวดลายให้เด่นขึ้น และเนื้อไม้สวยขึ้น เมื่อมันแห้งช่างเหล็กจะเสียบหัวขวานลงบนด้าม กระแทกสองสามครั้งบนโต๊ะเหล็กเพื่อให้แน่น สุดท้ายเขาตอกหมุดทองเหลืองลงบนด้าม เพื่อทำให้เหมือนกับหมุดที่ติดอยู่บนด้ามขวานยุคกลางของจริง ขวานยุคกลางนี้พร้อมเข้าฉากแล้ว ขวานยุคกลางจำลองนี้เป็นอุปกรณ์ประกอบฉากอย่างดีในทีวีหรือในหนัง ถือมันไว้ดีจะได้ไม่มีใครเจ็บตัว